ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาถึงสวนยางแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเขาทำทางใหม่อ่ะ แล้วเราเข้าไปที่บ้านสวนไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องจอดอยู่ตรงนี้ก่อน รอให้ฝนมันซานะคะ แล้วก็เราคิดว่าเราจะต้องเดินเท้าเข้าไปในบ้านสวนก่อน
เพราะเราไม่ได้เอารถกระบะมา
เราใช้รถเก๋งอ่ะ น่ะ สวนยางของเรา ต้องลุยไปนะคะ ตามขอบๆเข้าไปในนู้น เพราะมันอยู่ตรงกลางๆ ต้นๆ ฝั่งนู้นใกล้ๆบ้านสวนนะคะ <sighs> จะได้เก็บไหมคะ รอติดตามนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้ว เราก็จะเดินเล่นน้ำในสวนยางนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆ ยังไม่รู้จุดหมายปลายทาง แต่เราเชื่อว่ามันมีเห็ดอยู่ในนี้ <laughs> ไม่เชื่อได้ยังไงเนาะ ก็ย่าบอกว่ามันมีเห็ดอยู่ในนี้น่ะเนาะ แต่ตอนนี้คือรอย่ามาชี้เบาะแสก่อนว่า เห็ดมันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าให้เดาก็คือมันต้องอยู่ตรงที่มันมีไอเนี่ยกะลายาง แล้วเราต้องไปตามนี้นะคะ เดินไปตามอันนี้นะคะ มันอุ้ยนกสวยมาก โอ้ เป็นฝูงเลยสวยมาก เตรียมมีดมาสองอัน แล้วก็ตะกร้า ย่ามาแล้ว ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจังเลย แต่ย่าเดินไปทางนู้นเฉียงๆอ่ะ แสดงว่ามันจะอยู่ทางนู้น ไป หนูฮู้อีน้องแปลว่าที่นู่นนะคะ ทางนู้น ฮู้แปลว่าไกลมากนะ ฮู้อีน้องแต่ย่าอยู่ตรงนู้น แต่เราอยู่ตรงนี้ แต่เราดูย่าก่อน เฮ้ย ย่าบอกว่ามันเคยมีตรงนี้ด้วย ย่าจะไปดู เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า มา เราตามมาเลยว่า อ๋อ ไม่มี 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 ไปโน่นเลย ไปโน่นเลย ระหว่างที่เราเดินเราก็ต้องดูด้วย ว่ามีเห็ดไหม เออ ไม่แม่คนจับต่อจะได้เราหรอกเราดู เกาะกระเวง เกาะกระเวงก็คือนกกระยาง ใช่ นกกระยาง นี่นะคะ มันมีเกิดมาแล้ว อาจจะมีที่สบานนั่นแหละ อาจจะมีก็ได้ เราดูตรงที่เราแวกนั้น
อันนี้เราโยกเย็นไม่พลาดหรอกถ้ามันมี
ใช่ไหม อ๋อ
เดินมือมันเคยเนียนเลย
เดินมือก็ไม่ แปลว่าเดินดูแล้วแม่สำรวจแล้ว ก็ไม่เจอ
มันก็จมไปหน่อย
นี่มันกระจม มีแค่ตรงกองนั้นแหละจุดเดียว ตื่นเต้น ไม่ต้องปรับมุมเต้นเต้นประสาทนะ ถ้าเราก็จะลุยมาเลย นี่ตามย่านะคะเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเพราะที่นี่ไม่มีหมา โอ้มีแต่ไม่กัดมันเป็นหมาเรา แสดงว่ามันไกลมากจริงอ่ะนู่นเนาะ นี่จะสุดตรงนี้เลยนะคะ
เออก็มันจะโจ เฮ้ยบันใจเนาะ
จริงอ่ะใช้แบบว่าแต่แค่แป๊บๆแต่ว่าน้ำมันเยอะก็คือเมฆอยู่ข้างนอกครั้งนะแม่อบอลบักดอกนู้นนะเมย์ถามอย่าเผยมันจริงๆข้าลงยม
น้ำเยอะ อย่าพอ
อย่าเผย ตรงไหนอย่าบอกว่าตรงไหนว่าจำไม่ได้
นี่เลย
นี่ตรงนี้
เอาบอลนี่เห็นไหม
นี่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  ไหนอะย่า
นู่นจับว่า
ทุกคน นี่ไงดูมาดูกอนี้ก่อน รึบ นี่ไงนี่ไงอู้ยหนูโดนมัน
ไอ้ ทำให้มันมีแต่แค่ตรงนี้ไอ้ฮาร์ดที่เขามาเจอ
นี่นะคะนี่ นี่ว้าวน้องอยู่เป็นกองแล้วอันนี้ก็คือหญ้าเด็ดไว้ด้วยนิดนึงเดี๋ยวแม่จะเอาอันที่เด็ดไว้ด้วย
อันนี้เด็ดเลย นี่พูดเด็ดกินไทยจังไปก็เลยกอง
โอ้ตอนแรกย่าจะเก็บแล้วทีนี้ได้ยินแม่อ้อมบอกว่าอยากเก็บนะคะย่าก็เลย กองไว้ก่อน ว้าว เยอะมาก
กอง เลย
มันมีกองนี้มีไปถึงตรงนู้นเออหมาอย่าเหยียบ
หมา
อย่าเหยียบนะลูก
อนุเมียนหอใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออ
ใช่อันนี้ตรงนี้มันกำลังแบบ
อาโป้งหรือ
จ้าเกิดโป่งๆอยู่อุ้ยจะร้อนแม่เปลี่ยนมาดูตรงนี้ก่อน มันเป็นไข่มันนะคะ อุ้ยเป็นกระปุ่มปุ้มอ่ะ นี่นะคะนี่เป็นไข่มันเป็นแบบกำลังออกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ออกอะไรนี้
ดอกตูม
ออกดอกตูมอันนี้แหละเขาอร่อยกันนะ เดา ลองเก็บดูดิเก็บยังไงทีนี้
ดอกเลยเนี่ย
เตือนด้วยแม่
เตียนเลยเตียนยังตะมุตะมือเลย
หนึ่ง สอง หนูเอามีดทำด้วยหนูกลัวมันขาด
อันนี้แม่ได้เจียนเห็นเคยดี
อุ้ยมันขาดครึ่งนึง แต่เนี้ยได้แล้วนะ
ไม่เป็นไรให้มันเป็นเชื้ออยู่ต่อ
ไม่เป็นไรนะ อาปอบอกว่าไม่เป็นไรถ้ามันเป็นเชื้ออยู่ใต้นี้อีก
มาเดือดอันนู้นมันได้เตะอย่างนี้
เอาตะกร้าเหรอแม่
เมื่อบะรือเออ
โอเคนี่ย่าเก็บได้แล้ว
ไป
แม่อ้อมก็จะต้อง
ดอกเลยอายุมุมมอง
ดึงเลยนะคะ อุ้ยมันขาด
ขาดไม่เป็นไร
โอ้ยาวมาก
ดอกเลย
มันขาดแหละแต่ว่ามันยาวมาก อันรากมันจริงๆคือยาวลึกลึกลึกมาก เราต้องเซาะอย่างนี้ก่อน แล้วก็เราจะได้เห็นว่ามัน
เนี่ยបើពីព្រឹក មែនវាពួង មិនពួងតែវាថ្មីណា
ไม่ได้ นี่นะคะ หนึ่งสองสามเฮ้ยได้ หนึ่งสองสามโอ้ได้เราขยับมานิดนึงเทคนิคนะ
ยาเนี่ยอันนี้มือเคยเลยได้ถูกปะเนี่ยปวง
เฮ้ยบะเอาพวงไปหนึ่ง
ปวง
สอง ใช่ เราไม่ถอนรากถอนโคนมันหรอกเพราะว่าเราเอาไว้ให้มัน มาอีกเนาะย่าเนาะ
มันอยู่บ้างแล้ว
เหลือบ้างไม่เป็นไร
ดอกค่ะไปนะ
นี่ หนึ่งสองสาม ดูน้อง ดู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 นะคะดูนะคะ ดูน้องนะคะ เนี่ยโอ้ยน่ารักมากเลย เดี๋ยวกองนี้แม่อมจะไป ยกมาแต่ว่าขอให้ทำเสร็จก่อน ยุง
ยุงมาเยอะรุ่นเลย
ยุงรุนนะยุง ว้าว อุ้ย มันชอบหักอะอย่างเงี้ย
หักคลัสเตอร์โอเค
โอเคนะ
โอ้มูอยู่มารุม
ว้าว เฮ้ยมันยาวมากเลยอะ
ต้องรุมนี้
ดู มันยาวมาก
ว้าย โอ้อะปวงใช่ไหมล่ะน้อง
ใช่ อะปวงก็คือไอ้ที่มันเป็นยังกระปุมปุมก็คือแปลว่า
กระปุ่มน่ะนั่นเขาเรียกปวง
มันดอกตูม
ดอกตูม
ใช่เขาเรียกว่าปวงนะ โอ้ได้หนึ่งตะกร้าอยู่นะนี่กระต้าน้อยเรา ตอนนี้แม่กำลังจะเอากอนี้ กอนี้ก็คือจะเริ่มยังไงดี
เราบอลเริ่มเคย
เริ่มตรงไหน
เวียนโนจิตคือเนี่ยเล็บเลย
หน่อยอุ้ยนี่ หยุดกับเม็ดเธอพึบงัดขึ้นมานะคะ ก็บานนะแต่บานไม่มากหรอก เด้อ ไม่ โอ้ย
โยเตียบานยกกรุมาคุย งี้เลย
มีความสุขจังเลย
งี้เลยตายรูปเคยมั้ง
ก็เนี่ยป้าอะโปะเห็นอยู่มั้ง ได้อยู่แม่
เดินหาจูนบ่อีมันเคยหนักมากองจิตบ่ไม่เห็นเลย
นี่ ว้าว อุ้ยหัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นนะเราจะสู้ๆก่อน จริงๆแล้วรากมันแบบ ยาวมาก
เตียบมือสัก
ต้องค่อยๆอู้ นี่ นี่เด้อ
ปวง
รากมันอ่ะโอ้
โอ้ย
เห็ดปลวก
นี่แต่กระโจนนี่กระปวงนี่ยังไง
โอ้ นู่นทางนู้น
เฮ้ยนี่
อีกเยอะเลยเห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย
นี่
นี่แน่มือแน่ ละออยนี่นะ อายานี่
อะแม่ถึงเวียนองดัดใดตัวยึงเลียงตัววิก็แจงตรงหมดเลยโอ้
จีได้เฮ้ยแต่อีก็พยายามล้างให้ดี
อุ้ยพ่อดู โอ้รากน้องยาวมาก
นี่อันนี้
เนี่ยรากน้อง
ปู
เดี๋ยวรากมันเราก็จะตัดเอาไปทิ้งที่บ้าน
อุ้ยทิ้งที่บ้านเราเหรอ
อืม
ใช่เราเอาเชื้อกลับบ้านเราด้วย
กลืน
นี่นะคะ
แล้วก็ได้เมียนมาโพ่งหนู
รอไหมอ่ะ
พยายามหาจน น่าจะมีอีกไม่มีเลย
โอ้ย ยังไม่หมดเลยนะอ้อมยังเก็บหนึ่งกอไม่เสร็จเลยแม่ มันเยอะมาก อย่างเงี้ยงัดงัดนี่งัดทั้งงัดหน่อยนึง แล้วก็ดึงน้องขึ้นมาอันนี้น้องเละอะแต่เราก็จะเอาที่จริงเราเละเราก็เอาไว้ได้ น้องก็จะเป็นเชื้ออยู่ตรงนี้ เล็กๆนะคะ ก็เอาอีก 1 2 3
นูเตะ
ระโบดโดนไหม
ระบบดอกเวีย
มันโดนฝนด้วยแหละมั้ง แล้วมันก็
โอ้ยนั่น
ชื่อ ละเอียด ปลาฟลีหนู
อุ้ยก็ไปปรึกใหม่เนี่ยไตรยืนต้นทุ่มไปได้โอ้ย มัน ครำดูจ้ะเผื่อมันมีอีก
ตกใจไหม
หมดแล้ว มีแต่ตรงนี้แหละ
ว้าว
มากลุ่มเฮ้ย มากลุ่มอะไรเกียเลย
ว้าว เอา
ที่ตอนนี้น้อยนะโอ้โหคนเข้าไปเก็บเป็นฝูงเลยอ่ะ
เยอะหรอแม่ ตอนนี้น้อย
จ้าที่
ตรง
ในอีทนอลคนนี่ เนี่ยจองเนาะได้เมื่อถ้าตอนนี้น้อยโอ้โหเก็บทุก
อ๋อ
เราเปิดไฟแล้วนะครับ
ปีอ่ะ
เพราะว่ามันมืดแล้วนะ
ต้องเปิดไฟแล้วมันมืดแล้ว
เราต้องชะลอแล้ว
นูใบ
นี่อุ้ยสวยมากเลย
รอสันเจ้า
เดี๋ยวแม่ออมต้องมาเข้ากล้องตรงนี้เลย
เข้ากล้องตรงนี้เหรอ
นี่ จิรกลองแต่ดูแต่
อ่ะแม่เก็บอันนี้งั้น
ที่จริงตากล้องจะไม่พูดเยอะนะแต่ว่าโอเค
พูดได้วันนี้อนุญาตให้พูดได้ นี่นะกอนี้เป็น
ตัดต่อเอาแล้วกัน
จ้ะเป็นกอตูมนะคะ
อ่ะ
อันนี้คือเรา ดึงมาได้เราเสียดาย ไหนมีดอ่ะ นี่นะ ฟรึดอย่างนี้
โอ้ยท่านนี่ ทุกได้นากี่หมูคืนเลยโอ้ยเมียราโจรหมดเต้
นี่
เวียมเศร้าโดนะบ่โดลุงไปโดปีดังนี่เหรอ
แม่อันนี้แม่ดึงนะแม่ดึงออกมาแล้วจริงๆมันมีรากยาว อย่างนี้นะเนี่ยดูนะ นี่ใช่ไหมเราก็ฟรึบอย่างนี้ไงแล้วก็ฟรึบอย่างเงี้ยแล้วก็ เขย่านิดนึงโอ้หลุด ไม่เป็นไรเอาใหม่
เนี่ยเจ้าเมียนแต่มากระจมเลย
ว้าย
ไอ้
โอ้ อย่างลึก ดอกละ20นะคะ ตามที่คุยกันไว้ เนี่ย
บุกทำจะด้วยเนาะจะรีบตักหลง
แต่กล้องเขาห้ามพูดนะแม่
อ๋อ
จ้ะ ที่จริงหนูอนุญาตให้พูดอยู่แต่ว่า ตากล้องกีตังกดคุณกีถา
กิตัง
กีไม่พูด
ตังกุด
น้องก็ปุ่มปุ่มมากเลยอะ
หมดเลย
ว้าย ทุกคนเราเก็บแทนทุกคนแล้วนะใครที่อยากเก็บอะเราบอกเลยว่าเราฟินมากนี่ ดู
รากยาว
รากมัน เราฟินมากเลยนะทุกคน ยังไม่หมดเราจะเก็บแบบช้าๆนิดนึงเพราะว่าเราต้องซึมซับบรรยากาศเว้ย มา ต่อ
ได้ไปคุยนะได้
จ้าไปปลีงก่อน ปึ๊บ เอ้ยมันไม่ขึ้นนี่ทุกคนนี่ ดูสกอน อันนี้อันเล็กๆนะคะเนี่ยมันอยู่ใต้นี้ น้องหักนะน้องหัก
นี่แน่ป้อนี่
โอ้ยยังมีอีกตรงนั้นกระปุมปุ่มอีก ต่อ โอ้ยอาแม่
นี่ไง
ดูสิ วิหมดแล้วนะคะ ว้าแม่เราจะได้หนึ่งตะกร้าเลยนะ
นี่โมนนี่ นี่เนี่ยแบนนี่ด้วยนะ
ติ
นี่หลายอันนี่
ว้าวว้าว
นี่แต่เน่าไอ้นี่ นี่
นี่อู้
หนึ่งสองสามสี่
ว้าวนี่เราเอาใบไม้ออกก่อนนิดนึงนะคะ โอ
มีในฟอ้ง
โหอุ้ยนี่แม่ไปปรุงของแจงตีดนี่ มีด อุ้ยนี่น้องหักนี่แม่นี่เล็กๆเลย
ไหน ดึงเลยดึง
ดึงเลยนะหนูจะอย่างนี้เลยแล้วก็ ทำไมมันลึกจัง นี่น้องออกมา โอ้แม่ว้า
ชืดนี่
ว จะเอาน้องเล็กก่อนนี่น้องอยู่ตรงนี้
เมื่อคืนจิ
เคยเห็นไหม1 2 3นี่ไงมันนี่ น่ารักมากแต่ตัวอันนี้น้องกอง ฟรุ ยังไงวะ <laughs> มันบังใช่ไหม เดี๋ยวนะเราต้องทำให้ได้
นี่บ้านมาเก็บคุ้มเลยนี่เจริญเจริญ
คุ้มมากเลยอ่ะ โอ้ หัวน้องหลุด หัวน้องหลุด นี่ เดี๋ยวนะแม่จะเขย่าเขย่าน้องนิดนึงแล้วก็หักแล้ว ไม่เป็นไร อันนี้ก็หนึ่งอันนะแม่นี่
นี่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 
นี่อันนี้ปล่อยน้องไปธรรมชาติเหรอ
นี่นี่
จ้ะ
นี่ถุง
ต่อไป นี้นะคะ สุด
สอง
สองอันเลยนี่หนึ่งอัน ดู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 น่ารักมากเลยไหนส่องดูอีกสิเผื่อมันมีอีก
คลำคลำ
ต้องส่องไฟแล้วตอนนี้
หมดแล้วนะตรงนั้น
นี่คือผลงานของเรา
ไหนหมดเฮ้ยเนี่ย
นี่น้องเห็ดจ้า นี่น้องเห็ด ดูรากของน้อง ดูตัวนี้นะคะ น่ารักมากเลย เยอะเลยเดี๋ยวเราจะไป ล้างแล้วก็เอาไปประกอบอาหารกันวันนี้สุดยอดประสบความสำเร็จมากไม่เสียแรงที่เราเดินเข้ามาอย่างไกล แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อ เห็ดของเรา มาเก็บเห็ดกับพี่ พี่ได้เห็ดนะน้อง เห็นไหม ค่ะ เห็ดที่เราเก็บได้วันนี้สรุปแล้ว สรุปยอดได้หนึ่งตะกร้านะคะ อู้ คุ้มอยู่นะ หายเหนื่อยเลย โอเคค่ะ